มีข้อผิดย้อยมีการงาน,นอะไหนไมหมครับมีเป็นกลางไหมไหมครับขอบคุณปลาแน่นๆตัวเองนิดนึงนะครับสวัสดีรำเรียนแล้วแต่นี้ฮันได้เป็นฮิตเปียกทางด้านวิชาการชื่อวิชาการหลายขึ้นในคุณวิวกระทรวง แต่ก่อนก็เป็นที่นี้ก็เป็นเครื่องทำซอสพุทธอธรรมแต่ละทุกเรียนเขาจะมีหลักสูตรการการสอนป้อนการเรียนป้อนการเรียนลักษณะการป่อละโบงงานซุมซนงานดองหนา้าตาแต่ละพิธีจะติดตัวที่นอกนาะแต่ละของเขาไปในหลักสษณะไทงแต่ละทุกเรียนในสายสามัญบดีอยู่ในสายอันนะ่ะภาควิชา สายอาซี่นล้วมีเดนเดอร์ฮอลล์มีนางสุเนี่ยและมาในนั้นมานำข้า,าพเจ้าเห็ุอยู่กลุ่มใช่ไหมกระแสมันว่าเรื่องการอยู่แผนกจัดตั้งการแสดงจัดตั้งการแสดงก็ถึงจับแต่ละกลุ่มหรือว่างานแต่ละงานของคนอยู่สุนทรธรรมต่างๆไปแสดงอยู่งเฮียนแลกเปลี่ยนระหว่างประธานธรรมของแต่ละประเทศข้าพเจ้าจะเป็นผู้ประสานงานทางด้านนี้เนาะ แต่ว่าอันอนัล้วก็คัดก้อนแบบสมัยคือคือคอยู่คืออยูยิงจันวาอยู่อยู่ในปรที่ศลาวชันก้อนอันเดียวชาที่ว่าี่ว่าเป็นบ้านพี่น้องๆกันในแต่ประเทศอ่าโตตามสบายเนาะนะครับอยู่พุ่งอยู่เบาไห่มาเตา้าเสาแรงไห้มาแยงมาตุ้มลูกหลานยาเดชางไห่จงมาอยู่ขังเงิเนเจ้าเราสร้างขอเชิญเข่าสู่พิธี บายสีสูฝันสุ้มเข่าพะแลงเซนเลย ทำะวิธีบาสีสูตขวานใหเจ้ากันะอิศกรรมพัฒนาในโลกใ้ไทยถ้าประกอบเสียดจะไรังมากเดียดเดียดขอให้เจ้าวิปปุกมันยืนเจดิมาเนี่ยเจเจมาเจจาคำเจจตาลูกมาจวนาตารยมาทัพันธันธรมมยังกุศานังการนังการามเ ธรรมะงอยู่อัตริมิตังยาวันีพานังสารังกัจามิองค์ว่นทุงยินดีสึงมัคลกลาสีอันกิจเกศขวานสาราลาาตาวุปอายุภัยทั้งหลายกองไหหายเสียมือีนวันนี้า เออแม่ให้แม่อ้วนผูก <uh ก no. ่อนขาลูกขาหน้อเปาต่นตาที่หน้าเป้าวตุ่นหว่านี่ปัดจู่ยาวเปาวตนบ่อยพาะ หลังจากนี้เขาก็จะมีการซุขข้มเข่าท่าแรงพี่น้องก,กินเขาน้ำกันล้มกันและอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหลังจากนั้นนะครับพี่นอ้องท่าฟังรองเท้า,ลาและอยากพี่น้องทีงงท่เป็นคนล้านะครับแต่อยู่ฝั่งไทยเพิ่มจากที่นี่มีขอความนะครับมีเรื่องอยากจะล้มกันนะน้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะพั่น,กกน,กกน,น,นี่นะอีกสักเดือนดีสักเดือ,อดนอ เรียนเรียงรูปการแลกกาสั่งสอนลูกหลานไปทองอันน <If S 1> ี้คือการกินเท้าและก็รล่นกันและสั่งสอนกันตกลงต่าันนตั้งตงเลยนะครับซีสถานชาชาเนะครับษาเพื่อจะได้เอาของให้ดีนะครับบริเวณที่บริเวณนะครับการแสดงที่เขาจะเปิดการแสดงศิลปะรำและวัฒนธรรมร่วอีสานไปทองแล้วก็เขาจะกินเท้ากินเท้าซองเลือดอะไรกินเ้าซองเลือดไปทอดมาว่านี่กับชีวการแสดงของทางไทย พุ่งจักรพิธามุ่เนื้ว่างพุ่งจักสพุ่งทั้งัเจ้าเป็นรอีหอยเป็นของเมียินี้เอปัหาปาแม่บอีว่าเจ้ามีกดิตร่วมรถพุมงจากรรถรู้จัมา่งจัมีมีหนัาจากแท่นห้อวมาที่ไหนเนาเดี๋ยวมา้นะจักรบาางจักรรไดิเอา はい ยากมาตอบครับโอ้ยยังยังยงยัคือยังตอบยังยากไมเขาโตไปตาเนาะเทศเาเขาจะชอบเที่ยวผู้งปผจรนั่จิิมทด่แบบอ๋เมาเละในเพลงในน้ำสื่อในน้ืออันนี้ครับมันอันนี้ว่าขันพาเลกขันคาเลคาเลกคาเลกันจาเลอาจารย์อาจาท่านตอบแล้วอาจารย์ก็ที่บอกว่า ไม่ใช่ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับมีเสีย์นะครับทั้งหลังมีศิษย์นะครับมีะโบไส่ขัานแบบนี้จะเป็นปิ่นขันเงินเป็นโอเงินปิดน้ำ่อแต่ว่ามันนีเพราะว่าทรัพยากรทางบ้านเฮาหลายแต่เพิ่นจะมาดัดเป็งทีจะขีดในไทยมันจะบระสานดีขันมันจะสานจะเป็นติดที้เข้าพะเข้านะพะเข้านะแต่ อันนี้คนอเมริกันแฝ่งไงนี้ยมาสักพันกรุหลายนะทุกเหตุหลายอยู่แข่งจั่นเนาะท่างแข่งนุงจั่นค่ะแล้วสไลด์มันจะห้องมาขันขันที่ขันที่ใช่บาตขันเป็นทรายให้พระมองมาขันมันเป็นขันเอ๊กเยกเยกอ้ยขันใจ้เมนบอกแล้วเมนเมนที่นี่เมนที่นี้อันนี้มันที่รับเป็นเจ้าพิธีเมนอันนาเพื่อเอาไปทอันนาทุกที่เอาไปโชว์เนาะเอาไปเอ๊ใส่หมักไม้ ใส่ของงามงามยืนยืนหนาตัวซูไปบ้านอ่าหลักสลายทั้งทั้งใต้คราวนี้มันมันหยุดภาคกลางเนาะทั้งใต้จะเป็นไม้เป็นไม้แห้งๆเปนจะเป็นไม่เป็นฝนเป็นไม่ทั้งเหนือทั้งทเหนือทั้งชั้นเหนือนี่จะเป็นอ่าชั้นเหนือจะเป็นไม่ลงเลงเป็นไม้เป็นพอดทั้งนครอฐมเป็นตัวเป็นคู่ขันน้ำอันนี้จะอันนั้นเป็นวิจันรจะนี้ไม้เนงเป็นฝ่ายเน่ เนาะประเภทเยนหมายแต่ยิ่งจังจะใช้เป็นโอเงินโอคำเนาะเป็นเงินแท้เงินซดคำซดอนาโอนาเป็นเป็นหนนาเป็นคำพลังสินะคะได้ยิ่งจันในสินะหลวงพ่อบากจใช้กัรเปลนเป็นโอเงินโอคำได้ลยอ่าัน้อนนู่นอ่าอันนู่นรวมเนการมอบเลยวาเป็นมอบเลยขอบคุณหลายงเนาะนท la แล้วมนอ้าวนสายหล่กวุปกรณ์ของเจ้าวุปกรณ์นไสโอ้ผลืมผลืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อยางจเบิ้นแคนกับคนเนาะใส่กันเพิ่อนบอกว่ามาจากไหนเรนี่เพิ่นได้เพิ่นได้ขึ้นแสดงสเพลงร้อยอ่ะเพิ่นบอกว่ามีแป้งเขียวๆมัดเน็บเอวเพื่นบอเพิ่นว่าเพจะเพิรนจะใาให้เบิ้งเนาะเพิ่นวาเนาะ ปามีจังมี่ไม่ไม่แม่สหสิาขได้นายมงไม่มดปากตาไม่ก็ได้ายทางฝากอ่เซฟซก่อนเซฟซฟก่อนเอวก่อนะเอวก่อนอเอวก่อนอันน่อสองสามเออห้วหมดแน่เัอเอวเอบหด้เ เราขอพูดห,หลายๆขอแค่ตอนนันงนะอกเห็นยังไม่ได้สูดเสียเพราะว่าคณะของเพนนี้

เดี่ยวใมาฟใชสิปีนหน่อยถ้าไม่ยิ้มเสียงก้องหมือนฟ้าพี่โต้ฟ้ายามีต่ยิ้มเดียวอันนกเตจหายท่านไให้มะลิไส้แก่ก่อนเนาะท่าเร่านเราไปด้อยาพอย่าพอนไปด้อยากพอนจะพอไปด้อยากพอนซ้ำๆไม่เไม้อนี่คาฝัดมาขุพอสมเซ่สวนสรงหาทรงาสมเซ่ส่วนทรงหา กดแกนย่แขนมีทีทแค่อีกุกคนเป็นหน่อยสมาค้อกไปกระุกนยังเนนอนบอกทุกคนทุกคนยังเต้นนอนบอกแบบประเทศน้าที่เป็นแบบแบบประเทศน้าที่เป็นแบบ ที่จรงเขาจังไนเขาก็เป็นลาาอยู่คือเก่าทุกประเทศด้เขาก็เป็นลาวอยู่คือเก่าัรวเนล้าคือเก่าเางมได้มาเของเขาเล้ก็รินเ้่ก็ยูโรหรือว่าเขา็นแก์าีต่น้ขึ้นจกรว่รดิดอกตอนนี้ พกอมายกกนมาโดดันอไรรไฟในไหนท้องนทางติ้บนเหนือขั้วไเที่ยวหมอไยได้ไปเยี่ยมแม่เชื่อเดียวก็ได้หอบเปิดแม่ลุกเลือกเดือบายอ้ลีไปก็เป็นยที่เป็นนางขวข้นอยู่นี่แยกกันคืยกกัน

ไม่เคยได้กินน่องปึ้งุยายฝับเินกะบะหนูเดินมาสมกุณยายน่อลูกคุณยายยังไปได้อยู่ค่ะดิบวิธีลูกเนนียโอ้ยคใส่ม่คุ่งยาง่าย